อองฟองอองลีมาแล้วจ้า
ลูกเต้าปูนทั้งหมดมีกี่คอกครับพี่อองฟอง
มี สามข้อค่ะ
รวมกับล่าสุด
เดี๋ยวล่าสุดเป็นสี่ข้อค่ะ
มาเราไปดูคอกแรกกันก่อนปะ ดูนะแม่จำไม่ได้แม่สับสนมากทุกคน
หนูจำได้เป๊ะเลยค่ะ
ดูมาดูแมวคอกแรกก่อนนะลูกเต้าปูนเอาเฉพาะลูกเต้าปูนเราไม่พูดถึงพ่อนะอะลูกเต้าปูนคอกแรกมา
ข้อแรกคือ เสือแดง
เสือแดง
แล้วก็เสือขาวอยู่ข้างบน
เสือขาวทุกคนคือตัวนี้ เสือขาวแล้วตัวไหนอีกคะลูก
แล้วก็ถั่วจิ๋วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันอันนั้นเสือถั่วแดงถั่วขาว
แล้วอันนี้คืออะไรอะ
อันนี้เสือไอ้ถั่วจิ๋ว
ถั่วจิ๋วแต่ส่วนมากแม่จะเรียกเรียกเขาว่าเปิดนะเพราะสีเขาเหมือนแมวเปิดอะตัวที่สี่คือตัวไหนอะครบยังถั่วดำเหรอล็อตแรกเหรอ
การถั่วดำรสแรก
ถั่วดำล็อตแรกโอเคนี่คือล็อตแรกมีถั่วดำมีอะไรคะมีถั่วดำ
มีถั่วดำถั่วจิ๋วแล้วก็ถั่วขาว
ถั่วจิ๋ว แล้วก็
นี่ถั่วขาว
ถั่วขาวทุกคนอยู่ข้างบนนู้น นี่ถั่วขาว
อันนี้ก็ถั่วแดงนะถั่วแดง
นี่เลย แล้วก็มีถั่วแดงล็อตที่สองอะ
ตอนที่สองเหรอ
ล็อตที่สองทุกคนที่สองใคร
เสือขาว
เสือตระกูลอะไรคะ
ตระกูลเสือ
ตระกูลเสือก็คือเสือขาว
ก็จะมีเสือเหลืองเสือเหลือง เสือเหลือง
เสือเหลืองคือตัวนี้เป็นตัวผู้ที่เราต้องขังไว้เพราะว่าเราจะทำอะไรคะ
อ่า
ทำหมัน นี่ใครคะ
เสือดำ
เสือเสือดำค่ะทุกคนนี่เสือดำ
ล็อตที่สองเหมือนกันอุ้ย
อ่ะ ไม่มีแค่สามตัวเอง ยังไม่ครบ
อ่ะเสือปุย
เมื่อกี้มีใครบ้างนะ
เมื่อกี้มี
มีหนึ่งสองครบแล้วเหรอ
เสือเหลืองเสือดำเสือขาวเสือปุย
เสือปุยเสือขาวตัวไหนเมื่อกี้สับสนไหนเสือขาว
นี่เสือขาว
ไหนอ่ะอ๋อนี่เสือขาวเหรอ อ่าล็อตที่สองมีเสือขาวตัวนี้ทุกคนลูกเต้าปูนนะคะลูกเต้าปูนเสือขาวล็อตที่สองก็คือเสือขาวแล้วอะไรนะ
เสือเหลือง
เสือเหลือง
เสือดำ
เสือดำปุย ว้ายเสือปุยล็อตที่สาม
<laughs> รอบที่สามหรอ
ล็อตที่สามล็อตที่สามใครนี่
เอ่อคุกกี้
ตัวนี่โค้ก
บราวนี่
บราวนี่
อีกตัวหายไปไหนอะ
ตัวใคร โอริโอ
ใช่อีกตัวโอริโอ
นุ่นมุดอยู่ข้างในนุ่นข้างใต้ลูกดีไหม
นอนอยู่นอนอยู่
ไหนไหนโอริโอนะทุกคนอีกตัว ล็อตนี่คือเป็นลูกของใครคะลูก
เตาปู
เต้าปูนทั้งหมดเราจะบอกเฉพาะแม่นะเพราะว่าเดี๋ยวจะสับสนเพราะทุกวันนี้แม่ก็สับสนมากทุกคนแมวเราทั้งหมดมีกี่ตัวฮะ
น สิบแปดตัวค่ะถ้าเกิดไม่รวมคอกใหม่ก็จะเป็นสิบห้าตัว
สี่ สิบห้าใช่ไหมเป็นทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ถ้ารวมสามตัวนั้น
แปด
แมวของเราทั้งหมดมีสิบแปดตัวค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีลุง
นี่จีจี้นะทุกคน เป็นคุณพ่อป้ายแดงคอกล่าสุด เราต้องขังเขาไว้เพราะว่าเราจะต้องทำหมันค่ะทุกคนเราไม่เอาเพิ่มแล้ว
แม่ดูคุณลุง
ทุกคนตัวไหนที่เราขังไว้เป็นตัวผู้ทั้งหมดเราจะมีการทำหมัน
ไม่ทำหมันแล้ว
คุณหลงนี่ทำหรือยัง
ทำแล้วอ้วนเลย
หลงทำแล้วเราเลยปล่อยได้นะ
หมูสามชั้น
นี่คือถ้าเราปล่อยอยู่ในคอกนอนอย่างนี้คือ หลงเขาทำแล้วหลงขี้ตาเขอะเลยนะหลงนะ โอเคพี่อองฟองคิดว่าตัวเอง แมวตัวไหนที่สนิทกับลูกที่สุด <laughs> หลงหลงนี่คือเราให้ชื่อหลงเพราะว่าอะไรคะลูก
เขาเขาอยู่เขาก็เดินมาที่บ้านเราก็แบบเหมือนหลงทางมา
หลงทางมาแล้วพี่ฟองก็เลี้ยงมาตั้งแต่นั้นรอบแรกเลยเรามีแมวสามตัวมีหลงแล้วก็
จีจี้ตะปูน
จีจี้ ตะปูน แล้วเราก็เลี้ยงเขานะทุกคนเขาหลงจากแม่มาทางไหนไม่รู้พี่ฟองก็เลี้ยงแล้วที่เขาก็รักพี่ฟองมาก
แมวบ้านแมวบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วดูความที่เขารักนะเขาไม่ได้ตั้งใจข่วนนะทุกคนคลิปแรกย้อนไปแรกๆเลยอ่ะพี่ฟองเล่นกับเขาใช่ไหม
ใช่หนูทำแบบให้เขากระโดดใช่ไหมแล้วเขาก็กระโดดมา
อ่าอ่าอันนี้เลย
คุย
อันนี้อันนี้อันนี้แบบเล่นอย่างเงี้ยให้เขาทำไงคะ
หนูเล่นแบบเนี้ยแล้วก็ให้เขากระโดดเสร็จแล้วก็แบบ
กระโดดกระโดดกระโดดเสร็จปุ๊บยังไง เล็บเขาอ่ะบังเอิญมาข่วนที่หน้ามาโดนทุกคนแล้วก็เลยเป็นแผลเนี่ยยังไม่หายเลยแผลนี้ต้องเลเซอร์อย่างเดียวทุกคน
เล็บ
อ่ะโอเค
นายจะลองแกล้งนอนดูที่มันจะมัน
อ่ะเดี๋ยวเราจะพี่ฟองแกล้งนอนนะว่าแมวตัวไหนนะ ที่จะรักพี่ฟอง อ่ามาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วทุกคนพอนอนปุ๊บเขาก็จะมาแบบนี้เลยตัวแรก
รัก แมว
เดี๋ยวเราไปแนะนำสมาชิกต่อไป นะคะทุกคน เราจะพาไปดูสมาชิกใหม่ล่าสุด
วันนี้เราก็จะพาไปดูสมาชิกใหม่กันนะคะ เต้าปูนก็จะอยู่ห้องนี้นะอยู่กับลูกๆของเขา
นี่พี่ฟองนั่งด้านนี้เลยลูก โอเค ก่อนคลอดเราได้เตรียมตะกร้าไว้ให้น้องแล้วนะทุกคนนี่เลย
หนูหมด
แล้วก็มีน้ำมีอาหาร
หนูหมดไอเดียในการตั้งชื่อแล้ว
แล้วก็มีทรายกระบะแมวไว้ให้เขา
ตัวกลางอ่ะตัวกลางอ่ะที่ที่ลอยอยู่ข้างบนตัวเมีย
ขี้นะ อ่ะพี่ฟองเอามาแนะนำทีละตัวสามตัวลูก
ตัวเมียนะ
อันนี้
แล้วก็ข้างหลังสองตัวซองสองตัวนั้นตัวผู้
เอาเอาดูแล้วเหรอไหนอ่ะตัวนี้ตัวอะไรฟอง
นี่ตัวเมีย
อุ้ยมีสะดืออยู่ด้วย
อ๋อนี่ตัวเมีย วิทุกคนดูสิจะให้ตั้งชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราขอไหม ขอให้เป็นตระกูลเดียวกันนะทุกคนอย่างถ้าเป็นเสือก็จะเป็นเสือหมดเลยถ้าเป็นแบบสีก็จะเป็นเพราะเราจำไม่ได้ อันนั้นคือเสือเสือก็คือเสือดำเสือแดงเสืออะไรอย่างนี้ถั่วก็ถั่วแดงถั่วดำ
ตัวเมียนะลูกตัวเมียสี
อ่ะเอามาตัวเมียตัวแรกค่ะ
นี่คือตัวเมีย
น้องโฟกัสแรก
นี่ลูกแมวตัวแรกนะคะทุกคนเอาวางไว้บนมือตะลุกทำอย่างนี้
เล็บน้องยาวอ้อ
ไม่เจ็บนะ โอเคตัวเมียนะคะตัวแรก
หน้าก็
หูพับด้วย
ตัวที่สอง
ที่สองก็ขอตัวดำเมี่ยมเลย
โอ้นี่ตัวผู้เหรอมาแล้วตัวผู้ต้องได้ตอนแน่ไหนขอดูข้างท้องหน่อยลูกดูท้องน้องหน่อย ไหนมีไข่ด้วยเหรออ๋อนี่ไงเล็กกระปิ๊บติ๋วไหนดูดิอ๋อไหนอ๋อไข่ไข่ไข่มีไข่ด้วยอู้สัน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 
ตัวไอตัวข้างล่างตัวตัวผู้
นี่ผู้เหรออุ้ยได้ตัวเมียมาตัวเดียว
ไม่อยู่
เฮ้ยไหนไข่เขาไข่หน่อยอ้ายดูไข่ดินะนี่นี่นี่ไข่โอ้ยแต่ลายลายเหมือนแม่เยอะนะทุกคน
เหมือนเหมือนเหมือนกันนี่เหมือนที่สองตัวเนี่ย
ใช่ แต่มีความเท้าขาวหมดเลย พี่ฟองรู้สึกไงแมวคลอดลูกแล้วน่ารักไหม
น่ารักมากหนูอยากร้องหนูอยากอ้า
ขายไหม ทุกคนตอนนี้ตอนแรกที่เราผสมพันธุ์เราเราบอกว่าอะไร
จะขาย
เราบอกว่าเราผสมพันธุ์เพื่อที่จะขายเพราะว่าอันนี้คือพ่อเขาเป็นพันธุ์อะไรคะ
เอ่อสกอตติชไหม
สกอตติชส่วนอันนี้อะไรคะปูน
เปอร์เซีย
เปอร์เซียผสมกันคือแมวพันธุ์แท้เลยทุกคนพอลูกออกมาขายได้ เรากะว่าจะขายพอออกมาแมวงอกแล้วขายไหม
ไม่
เก็บไว้ทุกตัว
น่ารักเกินต้านรับไม่ได้
อืมแล้วปูนเขาก็อ้อนมากๆเลยดูดิเขาอยากให้พี่อองฟองลูบหัวให้พ่อลูบหัวตลอดเลย
รอบสุดท้ายเขาแล้วเนี่ย
สุดท้ายแล้วทุกคนรอบนี้คงจะเป็นสุดท้าย
สุดท้ายท้ายสุด
นี่อาหารของเขาอาหารเม็ด อาหารเม็ด
มีไหม
พ่อดูคนนี้สิกินนมนะติดที่ข้างนะเช็ดให้หน่อยไป พลังวิเศษพ่อ
ดีมันเลอะ
ไม่ได้ไม่ใช่พลังวิเศษอันนั้นนะลูกเลอะ
นี่เป็นของเต้าปูโดยเฉพาะ
ใช่เป็นของเต้าปูนอันนี้นะคะทุกคนใช่สำหรับแม่และลูกในท้องที่คลอดมาใหม่ๆหนึ่งถึงสี่เดือนเนี่ยเวลาลูกแมวคลอดเสร็จปุ๊บพอเริ่มโตเราก็จะเปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่งนี่ก็เพิ่งมาค่ะทุกคน
แม่ลูกอ่อน
ถุงนี้ประมาณพันกว่าบาทนี้เลยทุกคนพันสามร้อยนะเดี๋ยวมาดูถุงใหญ่นี้สำหรับเด็กโต เพิ่งมาเลยวันนี้ แต่แมวตัวเล็กเขาก็ยังไม่กินนะลูกนะเขาก็กินนมแม่ก่อนเนาะ รอบก่อนที่เราแกะไปหมดหรือยังคะ
หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมดเรียบร้อยยกขึ้นเลยค่ะ ถุงนี้คือสิบโลนะทุกคนเนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวกันหมดอันนี้สำหรับเด็กโตขึ้นมาอีกเป็นแมวโตนะทุกคนสิบโลสิบโลนี้
สิบกิโล อย่างเช่นบราวนี่โอริโอแล้วก็โค้กแล้วก็คุกกี้
ใช่ ใช่แต่กินได้ทุกตัวเลยแล้วของจีจี้จะเป็นถุงนี้เป็นถุงนี้ทุกคน ถุงนี้ก็จะมีราคาทุกคนสองพันเลยนะถุงนี้สำหรับอะไรคะลูก
สำหรับแมวที่อ่า
เป็นนิ่ว
เป็นนี่
ใช่สำหรับแมวที่เป็นนิ่วผ่าตัดมาก่อนจะให้กินอันนี้โดยเฉพาะเพราะรักษาลำไส้รักษานิ่วในท้องนะโอเค
ยอ
โหทุกคนหนักมากหนักไหม หนัก
ข้าวถั่วดำแถวยอง
ล่างเลย ใช่ เต้าปูนนี่เขาคลอดอยู่ในห้องแมวนะทุกคน
ดูอยู่อ่ะดูลูกก่อนโอเค จับลูก จับไป
อยู่ๆคลอดโดยไม่บอกไม่กล่าวเลยปูนเอ้ย
ป้าบอกแล้วสิ้นเดือน
เอาสิเดือนเป๊ะเลย โอ้ดูดูท้องน่ารักดูดู ปูน
อ๋อยาว
ดูนิ้วมือเขาเขาจะทำแบบนี้เขารับ เขารู้
นิ้ว
พอแล้วปูน
ครับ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 โอ
ทำไมอ่ะ อื้
ย
ม
มาแล้วเปล่า
เอาอีกพ่อเอาอีกไม่พอ
อืม
อืม
โอ้ย มาดูท้องก่อน
มีไหม
น่าจะมีอยู่ตัวนึง
โอ้ให้จับมีไหมคลอดไม่ออกหรือเปล่า
มีอยู่ตัวนึงเนี่ยอยู่ตัวนึงเนี่ย
ออกไหม
ฮะ
คลอดออกไหม
ปูนเก่งมากโคกับน้องต้องสามตัว
วันที่เขาคลอดคือเขาจะอ้อนมากจะให้ลูบหัวตลอดอองลีมาลูบหัวตะปูนหน่อยลูก อ่ะอองลีลูบหัวน้องหน่อย อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราต้องไปแล้วนะทุกคน
ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ